I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบกับผมเช่นเคยนะจ๊ะ JTKT Channel นะครับก็วันนี้นะครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูนะเวฟนะครับเวฟ 110i นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้เหมือนจะเดิมแต่ไม่เดิมนะครับเครื่องนี่คือแบบ มาได้นะมาได้นะครับส่วน คลิปนะครับเสียงเนาะเดี๋ยวจะให้ฟังตอนท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรวมๆนะครับบอกเลยว่าสเตอร์ที่โคตรเล็ก <laughs> ไม่รู้มันจะเอาเล็กไปไหนนะครับก็คือมองหาแทบจะไม่เห็นแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากชุดบนเลยดีกว่านี่ชุดบน เฮ้ยไม่ไปไหนยูโร
ฮะ
ไม่ไปไหนนี่
ถอดทิ้งครับ
ถอดทิ้งไปแล้วเหรอ
ไล่เบาครับ
โอ้โห
<laughs>
ไล่เบา มันเบาไหมล่ะ
เบาครับเบา
ลดไปเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ชุดบนมี ปั๊มเดิม
ใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่ รถคือไม่ได้เน้นสวย
ครับเน้น
เน้นแรงอย่างเดียว
เน้นแรงเน้นเร็ว
โอ้เน้นแรงอย่างเดียว
ใช่ใช่
แรงจริงไหม
แรงครับพี่
เดี๋ยวลองดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะ
<laughs>
แรงไม่แรงนะครับนะ นี่เนาะก็มีมือเบรกเนาะแล้วก็ปลอกแฮนด์ เป็นของ RCB นะครับเป็นของ Racing Boy นะมียี่ห้อนะ ของมียี่ห้อนะแต่ใส่แบบใส่ซะไม่มียี่ห้อเลยนะ <laughs> นะครับ นี่ ไม้นี่คือไอ้นี่เป็นแค่ข้อมันเฉยๆ
ใช่ครับล่องหนครับ
ใช่ไหม อันนี้เป็นไม้ดิจิตอล
ใช่แล้วครับพี่
ก็คือเปิดปุ๊บก็คือไฟขึ้นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ <laughs> อันนี้ก็สวิตช์ไล่เบาครับไล่เบา
อุ้ยบ้า นะครับ ดูเอาจนนี่เลย
ใช่ครับ
โอ้โหสวิตช์บลูทูธ
ใช่แล้ว
โอ้โหก็คือบีบกดเข้าไปก็เป็นสั่งการอยู่บ้านเลย
ใช่แล้วครับ
โอ้โหมึงหลอนแล้วมั้งนี่กูว่า
อันนี้ไฟหน้าครับพี่ไฟหน้าอันนี้ไฟหน้า
เอ๊ะฮะ อ้าวแล้วไฟเลี้ยวอ่ะ
ไม่มีครับ
อ้าวไอ้บ้า
ทิ้ง
ไหนลองนี่เปิดได้ปะ
<laughs> ฮะ
เปิดได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าต้องสตาร์ทครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง ติดไหมล่ะ
อ๋อ นี่ไง
โอ้ย ไอ้เหี้ยต้องไปเปิดตรงนู้นเหรอ
ติดเลย <laughs> ใช่ใช่
โอ้โหอะไรวะ เกินนะเอาแค่นี้เซิร์ฟไปก่อนเซิร์ฟไปก่อนนะครับ มีคาร์ดด้วยเหรอคันนี้
มีคาร์ดมือด้วยพี่
โอ้โหเจาะคาร์ดมาด้วย อันนี้เป็นคาร์ด เขาเรียกอะไรทรงอิตาลี
ใช่แล้ว
ถูกไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับ มาข้างล่างชุดหน้านะครับมาต่อชุดหน้าชุดหน้าก็จะเป็น
ปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิมอยู่ ตัวนี้ก็เป็นจาน
จาน
เจาะ
ใช่แล้วพี่
อันนี้คือจานเจาะแท้ไหม
อันนี้ของ Lazada ครับ
ของ Lazada
วัยรุ่น Lazada
เทียมทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นของแท้ก็จะแข็งกว่านะครับ เอาง่ายๆก็คือของแท้จะดีกว่านะครับถ้าเอาไปเจาะนะแต่ก็เสียดายเนาะซื้อของเทียมดีกว่านะครับถูกด้วยนะ <laughs> เนาะชุดล่างก็จะมีล้อ นะครับ
ไม่รู้ของอะไรครับ
ล้อเป็นของอะไรไม่รู้นะรูปอินซีนะฟาลคอนนะครับฟาลคอนฟาลคอมอะไรนี่แหละนะครับ เนาะเป็นรูปอินซีนะครับนี่ฟาลคอนนะนี่นะครับสีดำ เป็น 1.4 ไหม 1.4 หน้า 1.4 นะครับ
1.4ครับ
หน้า 1.4 ส่วนหลังเป็น 1.2 เหรอ
1.2
เฮ้ยทำไมมันใส่สับกันวะหน้า 1.4 หลัง 1.2 วะ นะครับยางเป็นคาเมล อันนี้เบอร์อะไรนี่
เบอร์อะไรครับ
เบอร์อะไรวะโคตรเล็ก
4 4 45 90ครับ
40เหรอ
45 90ครับ
45
ใช่ครับ
45/90อ๋อก็คือเป็นเบอร์เล็กเลยถ้าเป็นตีเป็น ขอบยางบ้านๆก็คือมันจะมี200 185 175 175จะบางที่สุดนะครับอันนี้น่าจะเป็น18นะถ้าเป็น17จะลงขนาดนี้เลยนะครับสมัยที่ผมเล่นนะแบบว่ายุคโน้นเลยนะ แบบมองไม่เห็นนะครับไอ้ขอบอย่างเงี้ยเนี่ยกินไปครึ่งเลยนะถ้าเป็น17นะครับก็คือแทบจะไม่มียางแล้วแหละนะครับถ้าเป็น17เนาะแต่ว่าเขาก็ไม่ใส่กันนะเพราะว่ามันวิ่งไม่ได้นะครับมันไม่มีพื้นที่ยางที่จะเกาะถนนเนาะ
ครับ
นะครับก็ชุดล่างก็ประมาณนี้เก็บเป็นน็อตสีแดง
ใช่ครับ
นี่
น็อตทั่วไปครับ แกนมีแกนล้อด้วย
มีแกนอันนี้เป็นแกนสแตนเลส
ใช่แล้วครับพี่
ใช่ไหม นี่นะครับ คันนี้ บอกได้เลยว่าสเต็ปเครื่องไม่ธรรมดา เคยวัดมาหรือยังไง
150 G
150G โอ้โหไม่ธรรมดานะ 150G นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องดีกว่านะครับ นี่โอ้โหนี่คือเด็ดสุด เด็ดสุดคือเครื่องเลย อันนี้เป็นเครื่อง110 i ตัวเดิมติดรถใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วครับ
ไม่ได้ยกเครื่องใหม่มาใส่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ก็คือลูกอะลูกทำเป็นลูกอะไร
สเต็ป 553
53
จากเดิมครับ
ชักเดิม
ครับ
มีแคมไหม
มีครับเต็มระบบครับ
เต็มระบบ
53เต็มระบบ
หัวฉีดด้วย
ใช่ครับ
เรือนนี้เป็นเรือนเดิมหรืออะไร
ฮะเป็นเรือนเดิม ทำใหม่ครับ
เป็นเรือนเดิมทำใหม่เนาะเป็นเปิดปากนะครับใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
นี่นะครับโอ้โหรถซิ่งรถซิ่ง <laughs> รถซิ่งนะครับรถซิ่งเนาะเยอะนะครับแถวนี้นะ
แถวนี้มันเถื่อนครับแถวนี้มันเถื่อน
นะครับก็ เป็น53ล่างเดิมเนาะใช่ไหมถ้าเป็นลง
ใช่ครับ
ตามสเต็ปบ้านๆเราก็คือ ทรงเชง
ใช่แล้วครับ
<laughs> ประมาณนี้เนาะชุดสีเป็นแดงแก้ว
ใช่ครับ
แต่เป็นแดงแก้วมุกทองนะครับทุกคนสังเกตยังไงมุกทองก็คือโดนแสงนี่ เด่นๆเลยนะครับเด่นๆเลยนะถ้ามองผ่านกล้องนะครับ นี่เป็นแดงแก้วมุกทองนะครับ ถ้าเป็นมองด้วยตาเปล่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่มาชุดหลัง โอ้โห ราชันมึงทำกูแล้วไอ้บ้า มึงจะเบิ้ลทำไมเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยวกูจะเอามึงจับมาคันนี้เลยเดี๋ยว <laughs> นะครับมาตัวนี้ก็จะเป็นเบาะอันนี้เป็นเบาะของ ช่างอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ช่างกิจ Racing Pro นะครับ นี่เนาะก็เป็นเบาะทรงบาง นี่นะครับโอ้ทรงน่าจะเจ็บตูดนะ <laughs> แต่ก็นิ่มอยู่นะทุกคนนะนิ่มอยู่นะ
ท่
ครับ
อหนูครับ
ท่อเป็น
ท่อหนูครับ
หนูลำลูกกา
ครับ
อันนี้ไส้อะไร
ใส่แป๊บครับ
ไส้แป๊บ
แต่เป็นของดีมครับดีมซูเปอร์ครับ
เอาเป็นของดีมเหรอเอาไม่ใช่ของ110เหรอ
ครับ ไม่ใช่ครับมันท
เฮ้ยทรงมันคล้ายๆกันเนาะ
รงมันได้เลย
นี่ทรงมันคล้ายๆกันนะครับผมก็คิดว่าเป็นของมันเลยนะ
ครับ
ที่จริงไม่ใช่นะครับถ้าเป็นของ110อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับพี่
นี่ไม่ได้สังเกตนะนี่เป็นของดีมนะ เนาะอ้าม เป็นของ
เป็นของ
TTK นะของน้าตึงนะครับ เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะใช่บรหัสผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ใช้อยู่นะตัวนี้นะ ก็แข็งแรงอยู่นะครับแข็งแรงทนทานเนาะ ชุดหลังมีอะไรบ้าง
มี ดุมย่อครับ
มีดุมย่อ
ครับ
เบรกหายอีกแล้ว
เบรกบลูทูธครับเบรกบลูทูธใช่ครับ
นะฮะ เบรกบลูทูธอีกแล้ว เวลาเบรกก็ข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับพี่
ไม่กลัวกันมากแล้วไงเนี่ย <laughs> โอ้โหนะโช้คยังไม่โช้คเดิมอยู่
โชคเดิม
โช้คเดิมเปลี่ยนใส่ข้อโหลด
ใส่ตัว ใช่ครับ
นี่นะครับข้อโหลดสีม่วงเนาะ ส่วน ซี่อันนี้เป็น 1.2 ซื้อแยกไหมหรือซื้อมาแบบคู่เลย
ปกติมันมีล้อสองชุดครับ
อ๋อมีสองอัน
ครับ
ก็คือไปซื้อมาสองรอบ
ครับ
นึกว่าไปซื้อแบบซื้อแยกมาแล้วหยิบเอาตัวนี้มานึงแล้วก็หยิบตัวนั้นมานึง ไม่ใช่เนาะ
ครับ
ถ้าไปหยิบอย่างนั้นก็คงตายนะครับเจ๊งนะคนขายนะ <laughs> เจ๊งนะครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้เป็น
แคปละน้ำครับ
แคมล่าน้ำนะครับอันนี้เป็นแคมล่าน้ำ 3D เนาะ
ครับ นี่สติ๊กเกอร์
อันนี้มีอ๋อมีสติ๊กเกอร์ด้วยนี่มึงเจอคันนี้มึงจะได้รู้เลยว่าท้ายมึงแรงไหมนะครับ
นี่
เอ้
สเตอร์
ท้ายแรงบอท้ายแรงบอนี่อันนี้มาจากไหนนี่
ทั่วไปครับ
ทั่วไปเนาะสั่งทั่วไปเนาะแต่ที่เด็ดก็คือ นี่
สเตอร์ไม่รู้กี่ฟันเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
25 ฟันครับ
ฮะ
25 ฟัน ตัดครับ
25ยังตัดดีเหรอ
ครับ
ยังไปได้อีก
ใช่ครับ
18เลยไหม
<laughs>
18เลยไหมเอาข้างหน้า14เอาวะ <laughs> โอ้มึงก็เกินไปนะครับนี่ดู โอ้โหเนี่ยไปหมดแล้วนะเนี่ยจนชนแล้วนะครับ ก็คือโอ้สุดยอดยังตัดอยู่ยังไปได้อีกว้าวนะครับสุดจริงๆเนาะโอ้โห
ตัดครับ
อันนี้เป็นสเตอร์ก็420ธรรมดาเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูทรง จับไว้
อ่า
อ่ะ นี่ อู้แม่งต่ำจริงไอ้เหี้ยต่ำมาก ดู มองแทบไม่เห็นน่ะโอ้โหเดี๋ยวลองนั่งนี่ยูโร นั่งลงไปเลย เอานี่โอ้โหเป็นไง โอ้โห ปูแบบเกินอ่ะเกินความต่ำอ่ะ
นี่ครับขาตั้งเด็ดสุดครับ
เอาที่เด็ด
ทีเด็ดครับ
ที่เด็ดคืออะไรวะ
นี่ทีเด็ดครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยมึงก็ตัดมึงก็หาอะไรมาใส่หน่อย โอ้โหดู
ไล่เบาครับพี่ไล่เบา
มึงตัดมึงไม่เชื่อมตีนมันใส่เลยเนี่ยโอ้โห
ชุดคิด
อะไรของมึงเนี่ย
ชุดบนเป็นของบิ๊กบุย
อ๋อ
ของช่างบิ๊กครับ
อันนี้คือลูก53
ครับนี่
คือของช่างบิ๊กเลย
ครับบิ๊กบุรีรัมย์ครับ
ว้าวนี่คือยกชุดคิดมาเลย
ครับ
ไม่ใช่แบบเป็นเสื้อแท้
ครับ
โอ้โห ทีเด็ดอยู่แล้วบิ๊กบุญเลยลำนะครับของช่างบิ๊กเนาะ
ครับ ครับแล้วก็มี
ทีเด็ดเอามีน็อตพอร์ตด้วย
ครับ
นี่ แล้วก็อันนี้เป็น คอสเตอร์
ครับ
Kevlar 3D เหมือนกันเนาะอันนี้มัดไว้เพื่ออะไรเนี่ย
หืม
อันนี้มัดไว้เพื่ออะไรทวงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทวงเนี่ยทวงน้ำหนักเนี่ยหรือยังไง
ใช่แล้วพี่
เนาะ นะครับ นี่มีอันนี้อะไร 8.1 อะไรเนี่ย
หืม
กล่องเหรอมีกล่องด้วยเหรอ
ไม่ครับกล่องเดิมครับ
อ๋อเหรอนึกว่ามีกล่องด้วยนี่นะครับอุ้ยสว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 ยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูทรงรวมๆทุกคน เฮ้ยสุดสุดชอบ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 มาเริ่มเสียงฟังเสียงกันหน่อยเลยว่ะ โอ้โห
อะไรวะ
เดี๋ยว โอ้ พอ หูกูจะแตกโอ้โห แสบชิบหายนะครับโอ้โหแม่งเกิน <laughs> เกินคันนี้เสียงโอ้โหสุดยอดนะครับก็ ว้าวนะสุดจริงสุดจริงนะครับ หาคนจับไหมนี่
ฮะ
ลองไปไหมบุรีรัมย์ไปป่ะ เดี๋ยวพาไปดูถิ่นไอ้นี่เลยเนี่ยไปดูถิ่น
อยู่ก่อนครับพี่ ต่างจังหวัดเนาะ
ของ ช่างบิ๊กเลยนะครับนี่ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากติดตามรถคันนี้เนาะเดี๋ยวผมทิ้งภาพไว้ให้เลยกันนะครับ Facebook เนาะ ถึงจะขึ้นภาพไว้ให้ตรงนี้นะครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะถ้าใครอยากเห็นนะครับคลิป เวลาวิ่งของน้องคันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวยูโรนะครับนี่คือตัวแข่งนะครับนี่คือตัวแข่งของผมนะครับก็อนาคตมีแน่นอนนะครับ รถแข่งของผมนะก็ยังคิดอยู่นะครับว่าจะเอาเป็นรุ่นอะไรเนาะแต่ว่าคุยกับช่างไว้แล้วแหละนะครับ มีน่าจะเป็น ไม่แดกก็ล่างเดิมนะครับก็คงส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นล่างเดิมแหละนะครับก็ ฝากกันด้วยนะครับแต่ว่า นี่นะครับเพิ่งไปคว้าวิบากมานะครับได้ที่3นะครับม้ามืดนะครับงานแรกใช่ไหมยูโร
ใช่ครับ
งานแรกนะครับสนามแรกได้ที่3เลยนะครับรถไม่พร้อมด้วยเบรกแตก
สนามแรก <laughs> เบรกหลังแตกครับ
ใช่ไหม เบรกหลังแตกนะครับก็ยังดีนะครับได้ที่3มาเนาะก็โอเคนะครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันน้องไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับหากใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมในคลิปต่อๆไปนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ